ฮัลโหล
ทาวอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นถนนเปิดใหม่นะคะ
อาหารของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปอเปี๊ยะใช่ไหมพวกอาหารที่มีแบบพวกผักๆเยอะๆอะจะชอบมากเลยพวกเฝอพวกอะไรอย่างงี้เดี๋ยวกูจะพาเพื่อนๆแปลกทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็น่ากินนะเจ้า
แบ่งอะไรแบ่งจือต้องใส่หมูจะเป็นแบบนี้ ร้อนเลยนี่คืออะไรหมูผัดไทย หมูแบบ ค่ะ ฮิวอยู่ทางทิศเหนือนะคะซาปาบานาลำค่ะใส่กุ้งหมู
ชื่อเวียดนามหรือชื่อไทยคะ
เอาชื่อไทยดีค่ะซินเจ้านะคะ
xin chào ạ, xin chào ạ.
ซิน
โอ้ย
มันหมดหลอบ
ใช่ค่ะบันโบดเรา
มันหมดหลอบ เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะมีส่วนผสมของอะไรอันนี้หมูกับกุ้งใช่ไหม
มีไส้กุ้งแล้วก็ไส้หมูค่ะ
อ๋อไส้กุ้งไส้หมูเอาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวลองชิมดูนะ
จะเป็นบัน
โอ้ยอร่อย อืม
พี่คะพี่
จ๋า
ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่กู
พี่กูพี่กู
อ่ะอ่ะ ใช่ใช่
พี่ทำ YouTube เหรอ
ใช่ค่ะพี่ทำ
YouTube เหรอ
YouTube พี่กูนะคะช่อง
ค่ะ
KOOKIERUN
Yeah.
พี่อ่ะพี่ชอบประเทศเวียดนามแล้วก็ชอบอาหารเวียดนามมากล่าสุดพี่ก็ไปเที่ยวฮานอยคนเดียว
อ๋อเหรอพี่ไปตอนไหนคะ
ที่ไปเมื่อพฤษภาที่ผ่านมาปีที่แล้ว
พฤษภา ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อพี่เคยไปเที่ยวดาหนังไหมคะ
เคย
เคย
ฮะดานังฮานอยเอ้ยไม่ใช่ดานังฮอยอันพูดผิด
ฮานอย ฮอยอันค่ะ
อ่าอ่าอ่าเคยแต่ตั้งแต่สมัยมันยังไม่มีลูกบอลโคมไฟเยอะแบบนี้โอ้ยเป็น10
อ๋อ
ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้ว
เออไปดานังมาแล้วก็เลยไปฮานอยต่อ
แสดงว่าพี่ไปเที่ยวดาหนัง10 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นพี่ต้องไป <laughs> ดาหนังแล้วน้องจะพาพี่ไปก็ได้ใช่เพราะน้องเป็นคนดาหนังไง
อ้าวจริงไหม อ้าวจริงเหรอเป็นไกด์ให้ตัวเป็นไกด์ให้ใช่ไหมน้องจีน่าน้องจีน่าเป็นไกด์
ได้ค่ะ ขับมาไปมาฮานอยก็
ก็มีหนูค่ะ
อ๋อแล้วก็ตัวเองคือถ้าขึ้นฮานอยก็ไปกับตัวเองใช่ไหมไปกับคุณโสพิดา
ใช่ค่ะ โสพิดาค่ะ
อันนี้จิดาพร
จิรพร
<laughs> เดี๋ยวจีน่ากับอะไรนะคะ
ชื่อเล่นหวานค่ะหวาน
อ่าน้องหวานแล้วขวหวานหรือขวัญ
หวานหวานหวานสวีท
หวานค่ะหวาน ขอโทษค่ะ
อ๋อขวัญขวัญก็น่ารักเหมือนกันนะคะขวัญ
อ๋อขวัญก็น่ารักเหรอคะ
ใช่ค่ะ หวานอันนี้อะไรทำไมเป็นจีน่าแล้วน่าจะเป็น
เคเรียนภาษาไทย4 เดือนก็พูดไปชัดค่ะ
เก่งมากเก่งมากไม่เก่งมาก4 เดือนได้ขนาดนี้
อ๋อขอบคุณค่ะ
รอหนูมาเพิ่งมาอยู่4 เดือน
ใช่ค่ะ
รอทำไมเรียนทำไมฟังออก วิธีการฝึกภาษาทำยังไง4 เดือนได้ขนาดนี้ตอบโต้กันได้แบบเพลิดเพลินอย่างเงี้ย อ่ะแนะนำหน่อย
คิดว่าต้อง ดูหนังไทยหนังไทยเยอะจังเลยดูหนังไทยแล้วก็
อ่า อ่า
ฟังเพลงไทยก็ได้
อ๋อหนูชอบฟังเพลงเพลงไทยเพลงแบบไหนคะใครเป็นนักร้อง
<laughs> น้องไม่จื้อ
น้องไม่จือว้ายว่าวเรานะเนี่ยนะมัน
ไม่จำไม่จำ พูด อีสานก็ได้
ว้ายเก่งมากเลย แซ่บอีหลีเด้อนี่นี่นี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดอยู่มีแต่แนวคักๆอีสานก็แซ่บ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 อะไรนะงอง
อีสาน แซ่บแซ่บ งอนงอนยึกนัก
งอน งึกนัก
ยึกยึกยึก
ยึก
ยึกนัก
ยึกนัก
นัก
งอนยึกนัก
ใช่ค่ะ อีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ใช่ค่ะแซ่บแซ่บโอ้ยบอกเราคักขนาดเลยโอ้พี่สาว หนุ่มๆทั้งหลายนะคะ นี่คุณสมบัติเพียบพร้อมทำกับข้าวด้วยนะ สวยก็สวยน่ารักทั้งสามท่านเลยนะคุณท่านดูสิขยันทำมาหากินหาได้ที่ไหนอีก อ่ะเท่าไหร่จะ how much เดี๋ยวพี่จะสแกนจ่าย
ค่ะ50 บาทค่ะ50 บาทค่ะ
น้องน่ารักมาก แล้วเต็งพักที่ไหน
ภาคที่หกภาคหญิง
ที่หอพัก
ใน
อ๋อ
ราชภัฏ
หัวทิ่ม ไม่ แล้วเวลาไอ้หม้อเมออะไรไปเอามาจากไหนอ่ะทำ
อ่า พวกหนูทำเองค่ะ แต่ว่าอันนี้ ยออันนี้จะนำจากเวียดนามค่ะ
อ๋อ
พวกน้องจะทำอาหารแบบรสชาติเวียดนาม100%เลยค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยน่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
อยากพี่อยากเก่งภาษาแบบนี้แต่ภาษาอังกฤษเต็งก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เอาเก่งมากค่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาจีน
ภาษาเกาหลีก็ได้ค่ะภาษา
อันนี้ภาษาเกาหลีได้
โอ้ยเก่งมาก
เกาหลี
เดี๋ยว อะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
พี่เดา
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 ลอง
ถ้
เดา
เดาเลย
ามหาลัยก็ไม่เกิน20
20หรือคะ
20
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าจ้าอะไรนะกำเมิน
กำเอิญ
กลับมา
กำเอิญกำเอิญกำเมิน
อ่ะกำเอิญอ่ะ กำเอิญอ่ะ
กลับมา
เดี๋ยวนะอายุเท่าไหร่20ใช่ไหม
ฉันอายุ19 29ค่ะ
จริงอ่ะอ่ะน้องหวานอายุ29เดี๋ยวคนสวยชื่ออะไรนะ
29ค่ะ เรียนแบบ
จือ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 จิน
เออ ชื่อจินค่ะจินจิน
จือจิน
อ๋อฉันน้องจริง
ฮูภาษาลาวหน่อยหนึ่ง
เออเว้าเราเว้าเรานะ
บอกแล้ว
เขาเล่าอะไรมาเรียนภาษาดิเรียนภาษา
น้องจริงเด้อเพิ่นซื้อจริงเด้อ
สบายด
เออีสบายดี
โอยจือจิน
ซื้อจินน้องจินนะจิน
น้องจิน
น้องจินจินตลาเต่างอยอยู่ปะคะ <laughs> อ่ะแล้วจีน่าจีน่าอายุเท่าไหร่
ค่ะ เดาเดาดูค่ะ
ก็18 19
เหรอ
อันนี้แหละ18 19เหมือนกัน อันนี้ 29อุ้ยไม่อยากจะเชื่อ
อ่า
29ค่ะ
อ่า
26 27แล้วค่ะ
ภาษา เกาหลีภาษาเกาหลี안녕하세요
안녕하세요.
อายอง
전윤선입니다. 만나서 반가워요.
โอ้
만나서 반갑습니다.
ทำไมมีแต่คนเก่งๆอย่างนี้
你好，很高兴认识你们。
โอ้ ย
你好สบายดี
สบายดี
มันยอดมาก
อ่ะสบายดี น้องจินน้องจินอายุเท่าไหร่
มีอย่าง
Em bao nhiêu tuổi?
อ่า
Em nói tiếng Lào đi, em nói tiếng Lào.
น้องน้องเศร้าเศร้าหาสวัสดี
โอ้ย 25
พูดภาษาลาวได้ คนนี้ไปเที่ยวมาเที่ยวที่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ขอพี่ยู
แล้วจีน่าอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่คะเดาค่ะ
23อ่ะ23
23 26แล้วค่ะ
อ๋อจริงวะ29 26 25
ค่ะ
เอ้า อายุขนาดนี้คือยังได้เป็นนักศึกษาอยู่
พวกหนูแค่มาที่นี้เรียนภาษาไทย
เรียนภาษาไทยค่ะ
8 เดือนค่ะ
หรออ๋อเป็น take course สั้นๆอ๋อใน
ถึงตอนนี้เรียนได้4 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
อีก4 เดือนอ๋อพอจบก็ต้องกลับประเทศอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยู่ไทยทำงานก็ได้ค่ะ
โอเคต่อนะต่อไปค่ะหมอต้องหาสามีไทยจึงได้อยู่ไทยหงหงแม่นบอแม่นบอน้องจิน
กินชี
แมนขออ่าน
กินชี
อันนี้ค่ะอันนี้
ยูทูบ ของ
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้ยสวยจริง present สุดยอดเลย
ให้คุณเวียดขอให้คุณเวียดนาม บึง
นี่นะคะพี่ นี่ช่องพี่เด้อ KOOKIERUN นี่ช่องนี้ช่องนี้
โอ้
โอ้
แล้วโอ้ยซับเลย
โอ้
เดี๋ยวติดตามค่ะ
นี่
เขา
มันซับเลยเพื่อนๆค่ะดูนี่
สามคน
เดี๋ยวติดตามค่ะ
น้องน่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งภาพนิ่งหน่อยพี่จะทำเป็นภาพหน้าปก พี่ทำหน้าปก YouTube
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ถ่ายกับไอเสื้อแดงๆนี้นำ โอ้ยน่ารักนะเพื่อนๆค่ะโสดทั้งสามนะคะน้องจินนะคะน้องจีน่าและน้องหวานนะคะ
ค่ะ
นี่อายุ29 26 25
ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากโอเค
โอเค ติด
นั่ง
ตามค่ะติดตามค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะติดตามนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ได้ได้ โอเคสุพิดา
สามคน
สามคนเลย
สามคนเลยค่ะ
เด็กๆสมัยนี้เดากันนั่นนั่นเนาะเออแพงไหม แพงไหมค่าเรียนน่ะหนูมาเรียนที่นี่
หนูคิดว่าก็ไม่แพงไม่แพง
เหรอค่าใช้จ่ายพอจะบอกได้ไหมเผื่อเพื่อนๆ
เอ่อ
เขาได้มาเรียน
ก็ได้นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ไม่ถ้าแปลงเป็นเงินไทยอ่ะเท่าไหร่
อ่า ถ้าวันแรกน้องอยากไปเรียนอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
แต่ว่าอยู่กรุงเทพไม่มี
ค่าใช้จ่าย
ห้องเรียนแบบสอนภาษาไทย8 เดือน
อ๋อ
แล้วน้องก็เลยมาอุดรธานี
เออเออเออ
แล้วก็กรุงเทพแพงมาก
ใช่แพง
แต่อยู่อุดรธานีถูกกว่าค่ะ
จริงจริงค่าใช้จ่ายค่าที่พักน่ะอุ้ยครึ่งแบบแพงมากสองสามเท่า
สบายสบาย
ใช่ค่ะ
อุดรธานีก็เมืองใหญ่นะก็แบบครบ
ค่ะ
ค่ะพี่มาจากไหนคะ
พี่มาจากสกลนคร
อ๋อสกลนคร
ทำไมเหรอมีผู้บ่าวตรงนั้นเหรอ
ยัง
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมรู้จักสกลนครด้วยอ่ะ
รู้จักค่ะ
อ๋อ
ก็มีเพื่อนอยู่สกลนครค่ะ
อ๋อโอเค
เขาก็มาเรียนภาษาไทยอยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า
พี่
น่ารัก
พี่สวยสวยสวยมาสวยมา
จ๋า
สวยมากพี่สวยมาก
คุณสวยคุณ
อ๋ออ๋อสวย beautiful right <laughs> บอกเดี๋ยวนะเอออะไรนะ
สวย
สวยภาษาเวียดนามว่ายังไงนะ
แบบ
แดบ
แบบ
อ๋อแดบ อ๋อขอบคุณนะคะพี่
สวย
มาร้าน
KOOKIERUN นี่
สวยสวยมาสวยมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะทายอายุพี่กุ พี่กุอายุเท่าไหร่
ก็กว่าพวกหนูไหมคะ
แน่นอน <laughs> แน่นอน
หนูไม่แน่นอนก็จะกว่าไหม
แน่นอน อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
32
31 32
โอเคขอบคุณค่ะ
31 32
ขอบคุณค่ะอ่ะเฉลย
เฉลย
เฉลยค่ะ
เฉลย
เฉลย
41
41เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่คะ
จ้ะ
แม่ของหนู
เอาเหรอ
แม่ของหนู 41 ค่ะ
เอาจริง หนูเป็น
เอาเป็น 41 ค่ะ 41 นะพี่
พี่เฮ้ยพี่เป็นแม่หนูได้เลยใช่ปะ
41 ค่ะพี่
40 48
แม่ของหนู48ค่ะพี่
เออ 48อุ้ยก็
พี่41
ใช่
ก็เป็นน้องน้อง
ก็หนู
เดี๋ยวเป็นน้อง
29
แล้วเป็นพี่น้องกันได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
หน้าเด็กจังเลยอ่ะ
เออขอบคุณค่ะก็เหมือนพวกหนูอะแหละก็เดากันไม่ออก เหมือนพวกหนูอะแหละเพราะว่าเราอะไรนะเราร่าเริงสดชื่นแจ่มใส
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าการแต่งกายใช่ไหมย้อนวัยขนาดเลยมันไม่ใช่อะสิเดี๋ยว
Móng hả?
41
Móng
41นะเพื่อนๆนี่41
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ31
อ๋อโอเคค่ะ31นะคะ31น้องเขาให้ 31 ถูก
หน้าเด็กหน้าเด็กหน้าเด็ก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกำเอิญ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 
กำเอิญอ่ะกำเอิญกำเอิญ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ค่ะ
Bây giờ con phải làm như thế này. Con đổ nước.
เพื่อนๆน้องเขาจะตามเพจ <laughs> my page นะคะ เออแล้วก็จะเลิกกี่โมงปิดกี่โมงกันเนี่ย
มามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะอุ้ยน่ารัก friendly มากเลยอะ น่ารักมากคนเวียดนามอะ friendly มากพูดเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้ยสวยมาก
สวย
สวยมาก
สวยมากค่ะ
ใช้ 48 แอป
ชื่อแฟนแอล ตัวจริงก็สวยก็สวยนะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ48 แอป เขาเลิกกี่โมงเลิกกันกี่โมง
อ่า
บ่ายโมง
บ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมง อันนี้แปลว่าอะไรติดตามอ่านว่าอะไรติด
ไลค์
Con có trên này cố gắng mất
ไลค์
ไลค์เออแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าชอบ
ติชแปลว่าอ่านว่าอะไรนะภาษาเวียดนาม
พริก
ที่ ระหว่างภาษาไทยกับเวียดนามอันไหนง่ายกว่ากันหรือว่าภาษาไทยยากหรือง่าย
ยาก
จ้า
Cái này có nghĩa là vải cho mày à?
ยากกว่ามากค่ะ
เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเพจสัมภาษณ์น้องจีน่าอ่ะสัมภาษณ์น้องจีน่าก่อนระหว่างภาษาไทยกับเวียดนามจีน่าว่าภาษาไทยยากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ยากกว่า เสียงวรรณยุกต์
เออวันอายุใช่
ยากมาก ใช่แล้วก็
แล้วจำเยอะมากเลยเนาะ
แล้วจำเยอะมาก เขียนหนังสือแต่ว่าไม่อ่าน
เออ เออเออ
เขียนออกมาแต่ว่าไม่
ใช่บางอันก็ไม่เอามาเป็นคำพูด
ใช่ค่ะ
เออแค่ให้รู้ว่าเป็นคำอีกอันห่นึ่ง
ใช จำยาก
เออใช่มันจำเยอะ
จำเยอะจำเยอะยาก
แค่พยัญชนะก็ 44ตัวใช่ไหม สระอีกเท่าไหร่วรรณยุกต์ไอ้วรรณยุกต์นะ5เสียง5แล้วก็สระอีกเท่าไหร่นะ21หรือ20 ลืมมานานแล้ว
Có dầu một điều không?
โอ้ยเดี๋ยวน้องขายของอ่ะเพื่อนๆขอบคุณน้องมากนะน้องกำลังวุ่นวายกับลูกค้าเดี๋ยวให้น้องขายของก่อนนะคะ ขอบคุณ อ่ะขอบคุณน้องหวานมากเด้อนี่เนี่ยล้มขอบคุณมากกำเอิญ
Một điều nhiều lắm con ạ.
Dạ
Việt Nam gửi
น้องหวานน้องจีน่าเดี๋ยวนะอันนี้ของพี่ใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวขอบคุณน้องหวานน้องจีน่าแล้วก็น้องจินนะคะ อะไรนะ จริง
Chị
เอ็นเหรอ
Tinh
จินน้องจิน
น้องจินค่ะ
อ๋อน้องจินจินตลาเนาะ
ค่ะ
จินตลาโอ้ขอบคุณมากอร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปกินโชว์อีกเมื่อกี้ ขอบคุณมากวิธีการสวัสดีของเวียดนามล่ะมีไหมมีเหมือนไทยไหม
แค่แบบนี้
อ๋อแค่แบบนั้นเอ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะตามพี่เดี๋ยวพี่เอาลงจ้ะขอบคุณมากเดี๋ยวไปล้อก่อนขอบคุณค่ะ